ยา ยา
เจ้า บังอาจมาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เจ้าสมควรได้รับโทษ
ยายา
เวรกรรมนะลูกแค่ไล่เขาไปเขาก็ไปแล้ว
เดือนนี้เพิ่งมีเวลาได้อยู่บ้าน และนี่ก็เพิ่งหายไข้นะเนี่ย บ้านเราทำไมสวนมันรกรุงรังอย่างเงี้ย อ่ะไปจัดการหน่อยแล้วกัน ผมอ่ะ ช่วงนี้นี่เพลงอะไรดังอยู่นะผมอ่ะ การละลองตองแตงชอบพรศักดิ์ส่องแสงเพื่ออะไรไม่รู้อ้าวไหนกรรไกรอยู่ไหนเนี่ย อ้าวอยู่นี่นี่เองทุกบ้านต้องมีไว้นะครับเพราะว่าจะได้ทำให้เราไม่ห่างกันไกลแฮ่ เป็นอะไรก็ไม่รู้ตัดหญ้าดีกว่า ตัดไปเขาบอกให้ตัดก็ตัดไปผมอ่ะ การละลองตองแตง เฮ้ย งู ตัวใหญ่มากทำไงดีเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแกตัวใหญ่อย่างนี้แกเป็นอนาคอนด้าใช่ไหมงั้นแกต้องโดนนี่กรรไกรพิฆาตยา ยา โอ้โชคดีนะที่เราเพิ่งเรียนมวยมาบ้างไปเอาโหเสียฉันด้วยเจ้างูแกเกิดมาอยู่ในบ้านคนมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละจ้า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  เอ๊ะ ไป เหนื่อยจริงๆตั้งมันไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยหายไข้ด้วยง่วงจริงๆ หาที่นั่งพักก่อนแล้วกัน นั่งตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย เหนื่อยจิ้มจิ้ม โอ้ยง่วงอ่ะ เอ๊ะเสียงอะไรเนี่ยฟูฟ้าฟูฟ้า เฮ้ย นั่นมันงูยักษ์งูใหญ่ไม่ใช่เพียงงูยักษ์ งู ยา ยา ฉันจะหมดแรงแล้วฉันขอโทษยายา
เจ้า บังอาจมาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำลายลูกสมุนของข้า เจ้าสมควรได้รับโทษ
ฮะนี่มันงูนากีนากีกับฟื้นเดชิโก้เดจินาโมนี่นะ ยายา อย่า เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อเมื่อกี้เราฝันไปเลยเนี่ย หรือว่านี่อาจจะเป็น เจ้ากรรมนายเวรเป็นเวรกรรมที่เราทำฉันขอโทษนะงูนะที่ฉันทำไป ต่อไปฉันจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วฉันจะไล่นายไปก็พอ เดี๋ยวฉันจะจัดการเอาไปทิ้งให้อย่างสาสมเกียรตินะ ทุกคนครับจำไว้นะครับทุกชีวิตมันย่อมรักตัวมันเองงูเนี่ยถ้าเราไม่ไปทำอันตรายมันมันก็ไม่ทำอันตรายเรานะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวีนะครับ ไปก่อนแล้ว
เฮ้ย อะไรอะ มาม่าซอสกิมจิหุยน่าสนใจจังเลย กดไปดูดีกว่า อ๋อทำแบบนี้นี่เอง หุยที่บ้านน่าจะมีมาม่าอยู่ แล้วกิมจิก็แช่อยู่ในตู้เย็น ไปทำดีกว่า ไหนกิมจิอยู่ไหน นี่ไง กิมจิอยู่นี่ โอเค จากนั้นก็หามาม่า แม่เก็บมาม่าไว้ไหนนะ อ๋อนี่ไง มาม่าเต็มเลย อุ้ย มาม่าเต็มเลยอะ โอเค เอาไปทำดีกว่า คิดว่ามีของแค่นี้ไม่น่าจะพอ ต้องใส่อะไรเพิ่มดีระหว่างไส้กรอกกับไก่ ใส่อะไรดีอ่ะ นั่นเสียงอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง คงเป็นแค่เสียงของนก มา หาวัตถุดิบ อยู่แถวนี้ไหมนะ นี่ช่องฟรีซ แม่เอาเนื้อไก่ไว้ไหน เอ๊ะ ได้ยินเสียงนั้นอีกแล้ว มันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย นั่นงู เฮ้ย งูเข้าบ้านเหรอเนี่ย เฮ้ย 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 ตายแล้ว งูเข้าบ้านทำยังไงดี ต้องเอาของมาตีมัน อ๋อ รู้แล้ว ไม้ถูพื้น เอาออกไปเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวฉันจะตีเลย นายออกไปเลยนะ ไม่งั้นฉันจะตี ออกไปเลยนะเจ้างู งั้นฉันจะตี
เสียงเอะอะอะไรอะดีเจ เจ เจ เฮ้ย เจทำอะไรเนี่ยลูก
ก็งูมันเข้าบ้านนะครับ
ไหนไหนงู
นี่ เฮ้ยมันเข้าบ้านครับผมต้องตีมัน
ไม่ได้นะเจ
ทำไมเหรอครับ
เขาบอกว่าห้ามตีงูให้ตายเด็ดขาดเลยนะเดี๋ยวเลือดของมันเนี่ยจะส่งกลิ่นแล้วเดี๋ยวงูตัวอื่นเนี่ยมันจะตามมาลูก
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้ยน่ากลัวจังเจอยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆก่อนแล้วค่อยเฟดออกมาลูกวางเร็วเร็วเร็ววางเฮ้ย ค่อยๆขยับมา ค่อยๆขยับมา
เฮ้ย เฮ้ย ไปเร็ว โอ้ยโอ้ย
แม่คิดออกแล้วเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราโทรเรียกกู้ภัยให้มาจับงูดีกว่าเจ ฮัลโหล กู้ภัยใช่ไหมคะ ตอนนี้รีบมาที่หมู่บ้านนี้ด่วนเลยค่ะพอดีว่ามีงูเข้ามาในบ้านเลยค่ะช่วยมาจับงูให้หน่อยค่ะ
ครับ รีบมาเลยนะครับ
เดี๋ยวกู้ภัยมา โชคดีนะเนี่ยที่แม่ลงมาเห็นก่อนอ่ะ
ครับ
ไม่งั้นน่ะถ้าเจตีงูตัวนั้นตายอ่ะมีหวังมันยกพวกกันมาอีกแน่เลยลูก
อุ้ย
ทุกคนคะจำไว้นะคะว่าเวลาที่มีงูเข้าบ้านเราเนี่ยห้ามตีงูให้ตายเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าเลือดของงูที่ตายเนี่ยมันจะส่งกลิ่นบางอย่างนะคะที่ทำให้งูตัวอื่นๆที่เป็นพวกเดียวกับมันนะคะตามมาอีกได้นะคะเพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะคะอย่าตีงูเด็ดขาดให้โทรเรียกผู้ที่ชำนาญมาจับงูไปทิ้งนะคะ
ใช่ ใช่ด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวี
คิดดีทีวีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ
ใช่
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โอ้ย งานก็โดนเลิกจ้างเฮ้ยเครียดเฮ้ยสิ้นเดือนนี้จะเอาอะไรกินเนี่ยโควิดเมื่อไหร่จะหายระบาดเนี่ย เฮ้ย เครียด เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ เดือนหน้าไม่มีเงินจ่ายค่าไฟค่าต่างๆแน่โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย งูนี่เฮ้ยจะกัดฉันใช่ไหม หาไม้มาตีหน่อย นี่ไม้กวาดจะกัดฉันเหรอไอ้งูบ้า จะกัดฉันเหรอเฮ้ย กำลังเครียดๆอยู่จะมากัดฉันเลยงูบ้า
เอ้าทำอะไรเนี่ย เอาไอ้หนูทำอะไรอย่าไปตีมันเรียกกู้ภัยเอาลูก ให้เรียกกู้ภัยหน่อยไม่ได้เหรอลูก
อะไรเนี่ยป้ามันจะมากัดผม
เวรกรรมนะลูกแค่ไล่เขาไปเขาก็ไปแล้ว
และใครว่าผมจะตีให้ตายผมตีให้มันหลาบจำผมไม่ได้ตีให้มันตายนี่มันยังไม่ตายเลย
คนสมัยนี้ ใช้ไม่ได้ บาปกรรม
จำไว้เลยงูทีหลังอย่าโผล่มาอย่างนี้อีกเฮ้ยไปครั้งเนี้ยเอาแค่เบาๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยหงุดหงิดเว้ย อ่ะงูชุมที่นี่จริงๆเลยไอ้ท่านลูกงูอีกแล้วเนี่ย ไม้กวาดอยู่นี่ ไอ้งูบ้าไอ้ จับมันขึ้นมา ไอ้งู ไอ้นี่ไง ฟาดมันฟาดมันเอ้ย เอ้ย
โห พี่เขาทำงูเหรอเนี่ยบาปกรรมแน่ๆเลยอะ
จำไว้อย่ามาให้ฉันเห็นนี่แค่เบาๆนะไอ้งูเฮ้ย คนกำลังเครียด ได้ระบายอารมณ์กับงูเนี่ย มันก็โล่งเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย อย่างน้อยก็ได้ระบายอารมณ์กับงู ไปดูในห้องเก็บของดีกว่ามีอะไรขายได้ ห้องเก็บของของก็เยอะขายไม่ได้เลยเนี่ยเฮ้ย ดูสิมีอะไรบ้าง ชีวิตฉันทำไมมันถึงแย่ขนาดนี้เนี่ย อะไรขยับเนี่ย ลังตั้งดักมันขยับได้ไงเนี่ย มันหล่นมาทับได้ไงเนี่ย ช่วยด้วย โอ้ย ไหลหักแน่ๆเลย
เวรกรรมนะลูกแค่ไล่เขาไปเขาก็ไปแล้ว
ฟาดมัน ฟาดมัน
โอ้ยยกไม่ขึ้น
โอ้ยกลับถึงบ้านสักที อุ้ย ปวดท้องจังเลยห้องน้ำข้างล่างมีใครอยู่บ้างไหมเนี่ย เข้าไปดูหน่อยดิ นี่เด็กๆห้องน้ำข้างล่างเนี่ยมีใครเข้าอยู่ไหมเนี่ย
ยังครับ
ยังเลยครับพี่กรณ์ยังไม่มีใครเข้าเลยนะห้องน้ำข้างล่างเนี่ย
เออ ปวดท้องไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ย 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 ไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ย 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 อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเลือดออกเฮ้ยงู งูออกมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยงูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย พี่กรณ์เป็นไร
โอ้ยงูงูกัดพี่อะ งูเหลือมไปปิดประตูห้องน้ำก่อน โอ้ยโชคดีที่เป็นงูเหลือมนะเนี่ยเฮ้ยถ้าเป็นงูมีพิษป่านนี้คงต้องไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ยโอ้ย โทรเรียกกู้ภัยพี่หน่อย
ไปนั่งไปนั่ง
โอ้ยไปนั่งก่อนนั่ง โอ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับ กู้ภัยเลยครับ มีงูเหลือม อยู่ในห้องน้ำผมครับรีบมาจับเลยครับ โอเค ทุกคนจำไว้นะครับช่วงนี้หน้าฝนเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยให้ดูให้ดีด้วยครับว่ามีงูอยู่ในโถส้วมหรือเปล่าวิธีการก็คือตามข้อก่อนมาครับวิธีการต่อไปนี้นะครับเพื่อเช็คว่ามีงูอยู่หรือเปล่านะครับให้เรากดน้ำก่อน คือถ้างูอยู่เนี่ยมันก็จะเลื้อยลงมาถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยงูมันอาจจะมากับท่อหรือเข้ามาในห้องน้ำก็ได้นะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีแฟมิลี่นะครับบ๊ายบาย
TikTok ก็ไม่มีอะไรน่าดูเลย มีแต่ข่าวเครียดๆทั้งนั้นใน TikTok
ไปวันนี้พ่อพาน้องดีเจกับน้อง JK มาฝากยายนะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้พ่อต้องไปธุระในเมืองอ่ะยังไงฝากเล่นกับน้องด้วยนะ
ครับ
ไปพาน้องไปหวัดดียายก่อน แม่สวัสดีครับ
อ้าว
เดี๋ยวผมฝากดีเจกับ JK ที่นี่หน่อยนะครับ
ได้ลูกได้จะไปไหนเหรอ
ไปธุระในเมืองครับ
เอามาเลยลูกมาพาน้องมาด้วยมาเลยมา
อย่าลืมเล่นกับน้องนะโอเคไปก่อนครับ
มาน้องสวัสดีค่ะ มาน้องมาลูกมาเล่นกับยายนะเล่นโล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  โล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 เล่นกับยายก่อนเลยมาลูกมา มานี่มา อ้าว ดีเจ
ครับ
ได้เวลายายเข้าครัวแล้วลูกดูน้องดีๆนะลูกนะ เดี๋ยวทำกับข้าวเสร็จแล้วยายออกมาลูกนะ
นะครับ
เปิดเดี๋ยวไปร้านค้าซื้อไข่ให้ยายหน่อยนะลูกนะโอเคครับ ทำกับข้าว ดีเจดูน้องด้วยนะลูกนะเดี๋ยวยายมาเดี๋ยวลูกยายเข้าครัว
มาลูก น้องมาเร็ว จับได้ มา ใครเป็น งั้นพี่เป็นนะ 1 2 2 3น้องเป็นแล้ว น้องแถวนี้หมาเยอะจะตายมาเรามาเล่นหน้าบ้านยายดีกว่า ไป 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 น้องๆมาเล่นตรงนี้กันดีกว่าหมาเยอะ ชิวๆหมาชิวๆนี่มาแล้ว วันนี้ จึง นี่กระโดด กระโดด
อ้าวไอ้เจ๊นั่นงูนี่ลูกระวังพี่เจ๊ นี่มาอยู่กับน้องทางนี้นะมาเดี๋ยวยายไปหาม้าตีงูก่อนลูก ดูน้องไว้ก่อนโอ้ยตัวโตจังเลย หาม้าตีงูอ้าว งูหายไปไหนเลื่อยไปไหนแล้วโอ้ยหายใจคว่ำหมดดีนะที่ยายออกมาเจอลูกคราวหลังอย่าพาน้องมาเล่นที่อับๆอย่างนี้ลูกนะที่ชื้นๆงูมันชอบอยู่ออกข่าวอยู่ในทีวีเจเห็นได้ยังอะลูกเด็กดมเงาฉกเห็นไหมอะลูก
ครับ ครับ
โอ้ยอันตรายจริงๆเลยคราวหลังนั้นอย่าพามาเล่นที่อย่างนี้นะลูกนะ
ได้ครับ
ที่อับๆชื้นๆเห็นไหมมันเข้าไปอยู่ได้ใต้นั้นอะ งูมันชอบลูกที่เย็นๆชื้นๆอะฤดูแล้งอย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะเล่นกันเหนื่อยแล้วไปอาบน้ำไปลูกไปเดี๋ยวยายอาบน้ำให้น้องด้วยเหมือนกัน
ครับ
อาบน้ำนะลูกนะ โอ้ยเหงื่อทั้งนั้นเลยลูกโอ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลย
ย่า เฮ้ย งู เฮ้ยทำยังไงดีไปหาน้องออกแล้ว ไปเร็วเรียกค่ะ เจองูแบบนี้ต้องหาหมองู อ่ะ ฮัลโหลครับหมองูใช่ไหมครับ อ่ะพอดีว่าที่บ้านผมมีงูอะครับมาช่วยจัดการหน่อย โอเคโอเคขอบคุณครับ เขาบอกว่าจะมาในอีก15 นาที
มีงานเข้าด่วน กำลังเมาอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวจะโชว์ให้เห็นว่าคนจับงูอันดับหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ย <laughs> คือเราไปอาวุธคู่กาย
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่หมองูจะมาเนี่ย
ใช่ เครียดก็เครียดงูก็อยู่
ไหนมันอยู่ไหนเดี๋ยวลุงจะไปจับให้
ตรงนั้นครับลุงอยู่ตรงนั้น
ตรงนั้นเลยค่ะลุงอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
ตรงไหนเนี่ยมองไม่ชัดเลย อ๋อได้แป๊บหนึ่ง ไอ้โนอย่ามาสิเอ๊ะ ลุงยิงมันก่อนนี่ เฮ้ยไม่โดน ไอ้ อยู่ตรงนี้เองเหรอแต่เด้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 มันต้องหลอกล่อมองอีกทางแล้วก็จับนี่จับได้แล้ว <laughs> ไอ้เด็กๆปลอดภัยไว้ก่อนอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้
เฮ้ยลุงสุดยอดไปเลย
เดี๋ยวจะสุดยอดกว่านี้เดี๋ยวโชว์อะไรให้ดูเคยดูกายกรรมไหม นี่เวียงงูอาจ้อ บูสลีอาจ้ออาจ้อจ้อ อ๋อ
โอ้เก่งจังเลย
นี่มันแค่จิ๊บจิ๊บนี่เดี๋ยวดูนี่ นี่ลอดขาได้ด้วยอ๋อ นี่นี่ นี่ นี่
เฮ้ยลุงผมว่ามันพิสดารเกินไปแล้วนะ
เฮ้ยจะมารู้ดีกว่าลุงได้ไงนี่โชว์เอางูใส่เสื้อนี่จุกงูนี่ นี่ดูนะดูนะนี่ให้เลื้อยตามมือ
เฮ้ยลุงงูกัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงไปโรงพยาบาลก่อน งูไปไหนแล้วไม่รู้ตีเอาเองแล้วกันรีบพาน้องเข้าบ้านไปเอ้ยต่างเมาเลยไม่น่าโชว์เยอะไปเลย จะไปโรงพยาบาลก่อนทุกคนครับจำไว้นะครับอย่าเล่นกับงูอย่าไปโชว์อะไรเด็ดขาดนะครับเพราะว่าสัตว์มีพิษเนี่ยมันอันตรายทุกเมื่อและจำไว้นะครับว่าหมองูตายเพราะงูด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวีนะครับ